และเมื่อเข้าสู่เดือนสิงหาคมปี 1944 กองทัพของฝ่ายเยอรมันก็ยอมจำนนพ่ายแพ้ต่อฝ่ายสัมพันธมิตร ฝ่ายเยอรมันมีผู้ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิต และสูญหายไปราว 200,000 คน และอีก 200,000 คนถูกจับเป็นเชลยศึก นายทหารระดับสูงและกำลังพลอีกกว่า 50,000 คนหลบหนีไปได้ ฝ่ายสัมพันธมิตรมีผู้บาดเจ็บเสียชีวิต และสูญหายไปราว 210,000 คน มีพลเรือนของฝรั่งเศส บาดเจ็บเสียชีวิต และสูญหายไปทั้งหมดราว 20,000 คน วันที่ 25 สิงหาคมปี 1944 ประเทศฝรั่งเศสก็ถูกปลดแอกจากการครอบครองของฝ่ายนาซีเยอรมัน 4 ปีหลังการพ่ายแพ้ที่สมรภูมิฝรั่งเศส นับตั้งแต่ปี 1941 ยุทธการที่นอร์มังดี ประสบผลสำเร็จบนความสูญเสียของชีวิตทหารและพลเรือนทั้งสองฝ่ายรวมกันกว่าครึ่งล้านคน แต่ทว่าสงครามก็ยังคงดำเนินต่อไป